สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jinny Top ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพาครอบครัวไปเที่ยวสวนหลวงนะคะทุกคนที่สวนหลวงตอนนี้ก็มีงานพันไม้งามนะคะ
เราจะรอตุ๊กตุ๊กอยู่ตรงนี้
ทุกคนก็จะพาเด็กๆไปชมพันไม้งามกันนั่นเอง
โอ้ยตุ๊กตุ๊กมาแล้ว ตุ๊กตุ๊กมาแล้ว
เราก็จะเริ่มจากการนั่งรถตุ๊กๆนะคะ
เขียนว่าพระโขนงไหม
ทุกคนไปลงที่ใต้สะพานพระโขนงนั่นเองนะทุกคนเพื่อที่จะได้ต่อสองแถว ตรงอ่อนนุชไปลงซีคอนนั่นเองนะทุกคน
เขียนไหม
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายๆแดดจ้ามาก
น่าจะใช่แหละ BTS อ่ะควักเลย ควักเลยพระโขนง โอเค ไปลูกไป เข้าไปนั่งข้างในเลยลูก
โอเค ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยไปกันเลย ตอนนี้เราก็ได้นั่งตุ๊กตุ๊กจาก PD 40 เพื่อที่จะไปลงใต้สะพานพระโขนงนะคะทุกคน โอเค ถึงใต้สะพานพระโขนงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงกันตรงนี้เลย
กี่คน คนเดียวคนเดียวลูกคนเดียว
ไปเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นบันไดเพื่อข้ามไป นั่งรถสองแถวกันนะคะ นี่ก็คือใต้สะพานพระโขนงนะคะทุกคน ไปกันต่อแดดร้อนมาก เดี๋ยวเราก็จะขึ้นบันไดข้างหน้านี้เลยนะคะทุกคน พอลงสะพานมาแล้วก็จะเจอสองแถวเลยค่ะทุกคน
ก็จะเจอสองคน
เยอะมาก
ยืน
จะต้องไปเลือกดูไม่งั้นก็ไปถามดูว่าคันไหนไปซีคอนกันบ้าง
กันเพราะว่า ดูแล
ไปกันเถอะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคน <laughs> เป็นครั้งแรกของทุกคนเลยที่ได้นั่งรถ สองแถวไป สวนหลวงกันค่ะ ไปเป็นไม่เป็นไปถูกไม่ถูกก็ต้องถามเขาไว้ก่อนค่ะเพื่อความชัวร์ ตอนนี้ก็ได้เดินหานะคะว่าคันไหนเขียนว่าไปซีคอน
ไม่ต้องเดินมาทางนี้ต้องเดินไปข้างหน้า เพื่อที่จะไปถ่ายป้ายข้างหน้าข้างหน้า ไปไหนกัน ซีคอนค่ะ
โอ้ทุกคนเราเจอแล้ว คันแรกเลยตัวหนังสือเบ้อเร่อเลยค่ะซีคอนอันนี้ขึ้นได้ค่ะชัวร์ๆเลยไปกันเถอะทุกคน เราก็ไม่ชัวร์ไงก็เลยวิ่งไปถามเพื่อความมั่นใจว่าพี่ไปซีคอนใช่ไหมคือหนูจะไปลงสวนหลวงอ่ะพี่ไปจอดตรงสวนหลวงเลยได้ไหมเขาก็บอกโอเคได้ ถามไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน <laughs> ไปทุกคนขึ้นรถกัน โอเคค่ะตอนนี้รถก็ได้ออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเราก็อยู่ที่ถนนอ่อนนุชนะคะทุกคนตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะนั่งยาวๆไปลงที่สวนหลวงกันเลยค่ะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้างซีคอนนะคะทุกคนก็เดี๋ยวต้องขับไปอีกนะคะ เลยจากซีคอนมาก็จะเป็นตลาดนัดรถไฟค่ะ พี่เขายังไม่จอดให้เราน่าจะยังไม่ถึงนะคะทุกคนน่าจะขับไปต่ออีก พี่เขาจอดรถให้เราลงแล้วค่ะทุกคน เขาบอกว่าถึงแล้วตรงนี้แหละ นี่ก็เป็นหน้าห้างของ พาราไดซ์นั่นเองนะคะทุกคน
นี่คือพาราไดซ์ นี่คือพาราไดซ์
ทางเข้าสวนหลวงน่าจะอยู่ข้างหน้านะคะทุกคน
เม้ง
โอเคค่ะทุกคนไปเราไปกันเถอะ คิดว่าในงานน่าจะมีคนเยอะนะคะทุกคน อันที่จริงใครที่จะมาเที่ยวซีคอนตลาดนัดรถไฟหรือว่าห้างพาราไดซ์นี่คือนั่งสายนี้มาจบเลย
มีความสุข มีอะไร มีความสุขมากเอ่ย นี่ป้ายมันอยู่นี่พอดีศรีนครินทร์55
ทางเข้าสวนหลวงก็
สายบนด้วย
อยู่ตรงกับศรีนครินทร์ซอย 55 เลยนะคะทุกคน
แล้วก็ตรงป้ายตรงนั้นด้วย อะไรนะพ่อ
มาค่อนข้างง่ายมากเลยค่ะ มีป้ายบอกชัดเจนมาก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในซอยนี้กันนะคะทุกคน ไปกันเถอะ ก็มีคนบางส่วนนะคะที่เริ่มทยอยกันออกมาบ้างก็มี ตอนแรกที่เดินเข้ามาก็ไม่ได้คิดว่าจะไกลขนาดนี้ค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้ถามวินแถวนั้นว่าข้างในสวนหลวงเนี่ยมันไกลไหม นี่ก็เดินกว่าจะไปถึงสวนนี่ก็คือ หอบกันเลยค่ะ ครั้งหน้าถ้าได้มาแนะนำให้นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาจะดีกว่านะคะทุกคน โอเคค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานตอนนี้นะคะ ก็เขาก็จะให้ต่อคิวนะคะทุกคนเพื่อที่จะซื้อบัตรนั่นเองนะคะ ก็ คนค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ที่เรามามันตรงกับวันหยุดด้วยเนาะ คนก็เลยแบบเยอะกว่าปกติ ค่าบัตรเข้าก็คนละ10 บาทนะคะทุกคน ถ้าเอารถยนต์เข้าไปก็จะเป็นคันละ50นะคะทุกคน เปิดตั้งแต่ตี 5ถึงทุ่มหนึ่ง จะได้เข้าไปดูดอกไม้แล้วทุกคน ตื่นเต้นมาก
เท่าไหร่อ่ะครบคนไหม มาเลยลูกมา เดินเลยลูกเข้ามาเลยลูก เอ็งอย่าไปดูเขาเข้าไป
มาถึงนี่ก็เกือบเย็นแล้วค่ะทุกคน 4-5 โมงแล้วค่ะ ไม่รู้จะเดินไหวไหม ไม่รู้จะเดินทั่วหรือเปล่า กลัวจะมืดก่อน โอ้ทุกคนดอกไม้สวยมาก อุ้ยน่ารักมากเลย ไปเดี๋ยวเราต้องไปหาที่นั่งกันก่อนนะทุกคน
รถมอเตอร์ไซค์จอดซ้ายจอดขวานะครับเราได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ
ป๊าไม่
โอเคค่ะ กว่าจะได้ชมสวนดอกไม้นี่ก็ปาเข้าไป5 โมงแล้วค่ะทุกคน <laughs> ก็ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ มี พันไม้แบบหลากหลายชนิดมากๆเลยค่ะทุกคน ใครที่ดูแล้วก็สามารถมาได้นะคะ มาง่ายมากๆเลยค่ะ หวังว่าปีหน้าเขาจะจัดงานแบบนี้อีกนะคะทุกคน ถ้าปีหน้ามาสัญญาว่าจะมาให้เร็วกว่านี้ค่ะ เพราะว่ามาตอนนี้คือมืดแล้วเดินไม่ทั่วเลย นี่ก็ได้มาเดินโซนโรง เพาะปลูกนะคะทุกคน ดูนี่6 โมงแล้วมืดแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอลา ทุกคนไปกับภาพสวยๆแล้วกันเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ